สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น channel นะครับผมมาเวาเรือกับป้ายครับผมมาวันนี้ก็จะเชิงติดแบบเวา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 ยักน้อยนะครับผมนะ เพราะว่าตอนนี้มันกันหนาหนาวเนาะใกล้เข้าจะหนาวเข้ามาเราก็ต้องไปอยู่ในถ้ำกันจักหน่อยละวันนี้เนาะ มาสิพาไปเขาถ้ำเนาะวันนี้มีทุนมา300ครับผม มาเปิดหน้าถ้ำโดยทุน300ครับผมวันนี้เนาะ มาว่าเราก็จะขยับ bet จักหน่อยละครับผมไปที่ bet 5ก็พอแล้วครับผม มันน้อยเกินไปนะขอจาก10แล้วกันนะปรับเทอร์โบมา auto แล้วกันนะมือเรามันจะยิกขนากดบ่อยมันจะมือมันจะค้างเนาะ มา ขออัตโนมัตินะครับผมอัตโนมัตินะอัตโนมือบ่ไหวนะครับผมมาจ้าโอ้โหดอก3ดอกแรกกลับมา ว่าจังไหนล่ะโอ้โหมาเอาเรื่อยๆว่าเอาเรื่อยๆครับโดนทุกดอกแบบนี้ก็งามอยู่นะ มาว่าจังไหนว่าจังไหนโอ้โหเกียบไปละ มาจ้ามาจ้า มาเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาราวเหมือนกันนะสาวเท่านี่มันเอาเรื่องเอาราวนะตอนนี้นะ คือมันไปไหนมืดล่ะ มา โอ้โหโอ้โหมาจาก scatter 4ดอก4ดอก4ดอก10ครั้ง4ดอก10ครั้งมารอชม โอ้โห เกือบมืดใหม่มืดมือไปเนาะจาก300เหลือ100เดียวเนาะ มาดอกนี่ดอกนี่ดอกนี่ก็ต้องแตกจ้า หินเขียวเขียวมาเต็มหนากระดาน728บวายวายมาดูเคดูเคกับเอโอ้ย360พุ่นนะ มาจากรางวัลก้อนโตซุปเปอร์ไป1,256เนาะมายังเหลือ9ดอกกันยาวๆเลยละกันนะครับผม มาเอมาด้วยเอโอ้โหมาครับมีลุ้นเอครับมีลุ้นเอโอ้โหพิษช่องครับผมเอมาพิษช่อง ไปอีก6ดอกครับผมยาวๆกันเลยเผื่อจะโดนฟรีในฟรีบ้างนะครับผมมามันมาสัก4ดอกอีกบักราเลย ขอเอาตอนนี้อยู่ที่คูณ18แล้วมาจ้าว่าจังไดของแพงๆของแพงๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นในสาวทำเลย270นะอ่ะมาอีก2ดอกกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับผมมันเป็นจังได มาดอกสุดท้ายว่าจังไดละโอ้โห รางวัลรวมครับผม1,646ครับผมมาพอได้ยกได้เล็มกันอยู่ครับก็แล้วก็ไปกันยาวๆเลยแล้วกันนะ มาขอฟรีเกมอีกหน่อย สาวทำสาวทำ300ตอนนี้จัดมาที่1,700นะเลยเรายังไม่ยอมครับขอขยับไปที่ bet 30นะมาเราจะกดอัตโนมือไปเนาะคันนี้มันจะต้องไปอัตโนมือละครับผมมา bet มันแพง bet มันแพง bet มันแพงแล้วมันก็ต้องแตกให้เราหน่อยดิมาดิมาดิว่าจังไหน โอ้โหน่าเสียดายไปยาวๆกันเลยแล้วกันนะ มาสิบมาสิบมาโอ้โหไปใส่เมื่อละ มาขอเน่ขอเน่โอ้โหเงียบจ้อย มาทำไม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 ไปใส่เมิดมาสิบมาสวยน้ำเงินโอ้โหมา เคดูเคดูเคดูเคน้ำเงินน้ำเงินอาสิบมาน้ำเงินน้ำเงินช่องแรกนะ เอ้ามาจ้ามีลุ้นน้ำเงินว่ะทุกคนโอ้โหเคมามีลุ้นน้ำเงินอีกแล้ว ว้ายมันมาผิดช่องครับผมมา จัดมาครับ717เนาะโอ้โหตอนนี้ก็2,000ละเอามาแต่ยังไม่ยอมครับผมมา ขอจาก2,300 2,400 2,500เป็นจังไดสี่ดอกครับผม scatter bet 30คุณนะผม มามีรุ่นหมื่นมีรุ่นหมื่นครับผมมาถ้ามันเข้านี่มีแตกหมื่นเลยนะทุกคนนะ มาว่ามาว่า โอ้โหจัดมาทำไม จัดมาทำไม จัดมาทำไม ว้าวเราก็ไปดิแบบนี้เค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 มาแบบนี้สวยงามเต็มหน้ากระดานครับ1,700โอ้โหมีคูณ10จัดมาอีก660ยังไงยังไง Q Q Q ดู Q Q ขอ Q ได้ไหม Q Q โอ้โห เงยเกือบไปนะ super mega มา 4,200เนาะตอนนี้จัดมาที่ 4,000 แล้วครับผมมาเอาไปกันยาวๆเลยเนาะเลยเนาะเลยเนาะของแพงๆแบบนี้ก็810ว้าวแล้วก็มาอีกแล้ว1,400ไม่หยุดไม่หย่อนครับมารางวัลก้อนโต super mega ไป 2,418 เนาะ มาอีก5ดอกกันยาวๆเลยมาเป็นจังไดราบางนี้มาทั่ว สวยงามแล้วโอเคมารางวัลก้อนโตครับ720พอได้ยกได้เล็มกันอยู่ไหมสี่ดอกกันมาจ้ายังไงยังไงจะได้ไม่ได้โอ้โหเกือบไปนอนได้มา3ดอกครับผมมาเกือบโดนฟรีในฟรีแล้ว2ดอกสุดท้ายขอมันหมานจะ2,000ดอกสุดท้ายตอนนี้เกือบหมื่นละ บางนี้บอกแล้วมันจะมีเกือบหมื่นเกือบหมื่นเลย super mega ไป 2,000นะ มาดอกสุดท้ายขอมันมาสักพันได้ไหมโอ้โหดอกสุดท้ายไม่โดนเลยครับผมมา ตอนนี้ก็มาครับเงินรางวัลรวมเขาโอ้ย300เนาะครับผมเกือบไปละมา 9,741 ครับผมมา โอ้โหบอธรรมดาครับจัดมาที่ 11,600 เนาะ เราจะขอขยับ bet ไปที่ bet 50 bet 100เลยแล้วกันนะสัก6ดอกนะมันมีเศษอยู่600เนี่ย มาว่ามาว่ามา มาไหมมาไหมมาว่าเอาเรื่องครับ1,900 1,900โอ้โหยังไม่หยุดอีกยังไงยังไงไหลไปอีกแล้วไหลไปอีกแล้วคิวมา คิวมาก็จัดไปดิโอ้โหบางนี่บางนี่รางวัลก่อนโตมาครับผม2,420เนาะ มาไปจักสองดอกก็จะพอแล้วเนาะ มาจะมาจ้ายังไงสองดอกจะได้พอไม่พอ เอาไปอีกจักดอกมาพอละเอาที่ 13,500นี่ก็พอแล้วครับผมมาสำนี้ก็เหลือแล้วครับผมเนาะโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันนะครับผมทุน300จัดมาที่ 13,000นะโอ้โหไม่เคยมีใครทำได้ก็มีแต่ตัวป่วนสายปั่นนี่แหละครับผมมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยละกันนะครับผมมาใครที่อยากให้ผมเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ โอเคครับคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เกมแล้วก็ทุนเท่าไร bet เท่าไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะผมจะโชว์ step ให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นว่า ระดับเทพแล้วมันต้องทำได้เนาะโอเคครับก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ